เชื่อว่าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ในลำดับแรกนะครับ กระผมขอเรียนเชิญศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจง มเหศวิริยะ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ในฐานะที่ท่านเป็นประธานการแถลงข่าวในครั้งครั้งนี้นะครับ ท่านจะแถลงในประเด็น นโยบายการสนับสนุน การสร้างผลงานวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยมหิดลออกสู่สังคม ทั้งในภาคธุรกิจและผู้ประกอบการขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในวันนี้มหาวิทยาลัยมหิดล ได้เรียนเชิญท่านสื่อมวลชนมาเพื่อฟังการแถลงข่าวการเปิดตัวแม่กุ้งก้ามกรามแปลงเพศต้นแบบ MU หนึ่ง ขยายปริมาณสู่ตลาดผู้บริโภคเป็นผลสำเร็จ ซึ่งเป็นผลงานที่เกิดจากความคิดของนักวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดล ที่เห็นถึงปัญหาของการผลิตกุ้งก้ามกราม ซึ่งเป็นกุ้งน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ โดยเฉพาะกุ้งก้ามกรามเพศผู้เป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูง เนื่องจากเป็นที่ต้องการของตลาดและพบว่ากุ้งก้ามกรามในธรรมชาติที่เรียกว่ากุ้งแม่น้ำมีจำนวนลดลง ค่อนข้างหายากจึงมีการเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามโดยเกษตรกร แต่ยังพบปัญหาการผลิตไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของตลาด และที่ทราบจากข้อมูลของนักวิจัยก็คือ กุ้งก้ามกรามเพศผู้มีพฤติกรรมหวงถิ่น และก้าวร้าว เมื่อมีขนาดใหญ่จะกินพวกเดียวกันเอง ดังนั้นการผลิตกุ้งก้ามกรามเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด จึงจำเป็นต้องมีลูกพันธุ์กุ้งที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยงานวิชาการหรือการวิจัยเข้ามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ สำหรับนโยบายการสนับสนุนงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดล เนื่องจากมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่อยู่ในอันดับหนึ่งหรือ ranking ต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันของประเทศไทยหลายปีติดต่อกัน มีเป้าหมายสู่การเป็นมหาวิทยาลัยระดับโลกหรือ World Class University นโยบายในการสนับสนุนการวิจัยจะอยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่เรากำหนดไว้คือ Global Research and Innovation ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่สนับสนุนให้มีการผลิตงานวิจัยและงานนวัตกรรมคุณภาพสูง ทางมหาลัยจะสนับสนุนให้นักวิจัยได้มีโอกาสทำงานที่มี Impact หรือมีผลกระทบในวงกว้าง โดยมหาวิทยาลัยได้สร้างระบบสนับสนุนการวิจัยที่ครบวงจรจากต้นน้ำถึงปลายน้ำที่เรียกว่า Research Value Chain ด้วยการวิจัยแบบ Demand Driven ที่ได้ข้อมูลหรือคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ หรือภาคเอกชน หรือตลอดจนผู้ใช้ผลงานวิจัยจากชุมชนที่มีชื่อเสียง และประสบความสำเร็จ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อสังคม และเชิงพาณิชย์ได้อย่างครบวงจร ทางมหาลัยจะสนับสนุนทั้งเรื่องบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญที่พร้อมให้คำปรึกษา คำแนะนำจากนักวิชาการ มีการจัดหาครุภัณฑ์รวมทั้งจัดหาพื้นที่เพื่อให้นักวิจัยได้พบปะแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อนำผลการวิจัยไปถึงมือภาคเอกชนหรือผู้ประกอบการ ซึ่งศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์ภัทรชัย กีรติศิลป์ในฐานะผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยมหิดลกับผู้ประกอบการ ก็จะได้แถลงถึงความร่วมมือการวิจัยครั้งนี้ด้วย รวมทั้งศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ณรัฐพลเจริญพันธ์ ผู้อำนวยการสถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุล มหาวิทยาลัยมหิดลที่ได้ช่วยสนับสนุนให้นักวิจัยของสถาบัน ได้ทำงานวิจัยจนกระทั่งมีผลงานออกมาเป็นรูปธรรม และดอกเตอร์สุภัทรา ตรีรัตน์ตระกูลหัวหน้าโครงการวิจัยที่มีความสนใจในเรื่องงานวิจัยกุ้ง ได้สนใจเรื่องนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นและได้รับรางวัลมากมายนะครับ หลายรางวัลจนทั้งล่าสุด ก็ประสบความสำเร็จกับการวิจัยเรื่องกุ้งก้ามกรามเรื่องนี้นะครับ การเปิดตัวแม่กุ้งกล้ามก้ามกรามแปลงเพศต้นต้นแบบ เอ็ม ยู หนึ่ง สามารถขยายปริมาณสู่ตลาดผู้บริโภคเป็นสำเร็จเป็นผลสำเร็จที่ได้นำมาแสดงในงานแถลงข่าววันนี้ก็คือตัวอย่างผลงานวิจัย และนวัตกรรมที่เกิดจากนโยบายการสนับสนุนของมหาวิทยาลัยมหิดลที่ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม สามารถนำออกใช้ในเชิงพาณิชย์ได้จริงทั้งในภาคธุรกิจและภาค ผู้ประกอบการ ซึ่งในวันนี้เราก็ได้เชิญผู้ประกอบการคือคุณ บรรจงนะครับบรรจงฟาร์มมาร่วมแถลงข่าวนะครับ กรรมวิธีในการผลิตแม่กุ้งก้ามกรามด้วยวิธีการทางชีววิทยาศาสตร์โมเลกุล ที่สามารถนำไปสู่การผลิตกุ้งก้ามกรามเพศผู้ล้วน ในครั้งนี้จึงทำให้เกษตรกรมั่นใจได้ว่าจะสามารถผลิตกุ้งก้ามกรามเพศผู้ที่มีขนาดใหญ่โตเร็วและราคาสูง เป็นการเพิ่มผลผลิตที่มีมูลค่าสูง และเพิ่มโอกาสการส่งออกกุ้งก้ามกราม นับเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมกุ้งไทยในตลาดโลก สุดท้ายนี้ผมขอฝากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดด การเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจระดับโลก รวมทั้งความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นทุกวัน จะก่อผล กระทบต่อผู้คน ของมหาวิทยาลัยมหิดลในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยวิจัย เรามีอาจารย์และนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญในหลากหลายวิชา สามารถเป็นผู้นำในการพัฒนางานวิจัยในระดับประเทศและระดับนานาชาติ มิได้หยุดนิ่งที่จะสร้างผลงานวิจัยให้เป็นรูปธรรมที่มีคุณภาพ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วม ในการทำงานวิจัยในครั้งนี้จนประสบความสำเร็จ ขอขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดรสุภัตรา ตรีรัตกูลนะคะ เป็นนักวิจัยจากสถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ วันนี้นะคะเราจะเป็นการแถลงข่าวเปิดตัวแม่กุ้งก้ามกรามแปลงเพศ เอ็ม ยู หนึ่ง นะคะ โครงการนี้นะคะมีวัตถุประสงค์วิจัยก็คือต้องการที่จะหากรรมวิธีการที่เราจะผลิตลูกกุ้งเพศผู้นะคะ เพื่อส่งให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะคะ ได้มีรายได้และมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นค่ะกรรมวิธีการแปลงเพศนะคะ เราก็จะต้องนำกุ้งเพศผู้นะคะ ที่ปลอดโรคมีสุขภาพที่แข็งแรงโตไวนะคะ เริ่มมาทำการกระตุ้นการแปลงเพศนะคะ ในช่วงวัยที่เหมาะสมที่ช่วงที่เขามีการแสดงออกของมีการพัฒนาของการมีการพัฒนาของอวัยวะเพศภายนอกนะคะ ก็คือประมาณ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันหลังกุ้งคว่ำนะคะ มากระตุ้นให้เกิดการแปลงเพศด้วยสารประกอบชีวโมเลกุลนะคะ ซึ่งสารนี้เนี่ยจะทำให้ไปยับยั้งการแสดงออกของยีน ไอ เอ จี ที่มีอยู่ในกุ้งนะคะ ซึ่งสร้างจากต่อมแอนโดเจนิกนะคะ ก็จะทำให้กุ้งเนี่ยมีเพศสภาพภายนอกเป็นเพศเมียนะคะ โดยที่ท้องมีรังไข่ท้องได้นะคะ แล้วก็ย้ายไข่ไปที่ท้องลูกกุ้งได้นะคะ เราเรียกกุ้งนี้ว่าแม่กุ้งแปลงเพศนะคะ หรือ Neo Female ซึ่งเราจะใช้กุ้งนี้เป็นแม่พันธุ์ในการผลิตลูกกุ้งเพศผู้เพื่อส่งต่อให้เกษตรกรค่ะ Neo Female นะคะก็คือเป็นแม่กุ้งแปลงเพศนะคะ ก็คือกุ้งที่มีลักษณะพันธุกรรม ดี เอ็น เอ เป็นตัวผู้ แต่มีเพศสภาพภายนอก มีอวัยวะเหมือนเพศเมีย ก็คือมีรังไข่ท้องได้ ผสมพันธุ์กับตัวผู้ได้ ให้ลูกได้ แต่จะมีความเฉพาะที่พิเศษกว่าตัวเมียปกติก็คือให้ลูกเป็นเพศผู้ค่ะ ตอนนี้นะคะสิ่งที่เราเก็บข้อมูลโดยเฉลี่ยเนี่ยเราพบว่าแม่กุ้งก้ามกราม เอ็ม ยู หนึ่ง นะคะ จะให้ลูกกุ้งเพศผู้ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบค่ะ แม่กุ้งแปลงเพศ เอ็ม ยู หนึ่ง นะคะ ก็คือเป็นกุ้งที่มี ดี เอ็น เอ เพศผู้นะคะกำหนดการเจริญเติบโตคือให้ตัวใหญ่นะคะ โตเร็วแบบเพศผู้ แต่มีเพศสภาพภายนอกเป็นตัวเมียท้องได้นะคะ ก็คือเหมือนผู้ชายที่มีโครงสร้างมีมดลูก แล้วก็ให้ลูกได้เป็นเหมือนตัวเมีย แล้วก็ลูกที่ได้เนี่ยก็เหมือนกับลูกที่เกิดจากเมียแท้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วลูกที่ได้เนี่ยก็ยังเป็นตัวผู้ปกตินะคะ ก็คือที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือเราส่งแม่กุ้งนะคะ ให้คุณบรรจงเพื่อผลิตลูกกุ้งเพศผู้ และลูกกุ้งเพศผู้ที่ได้เนี่ยส่งต่อไปสู่ฟาร์มอนุบาลแล้วก็บ่อดินต่อไปก็เลี้ยงเป็นกุ้งเพศผู้ที่ขายเป็นกุ้งเนื้อค่ะ คือตอนนี้นะคะลูกกุ้งของลูกกุ้งเพศผู้นะคะที่ได้จาก แม่พันธุ์กุ้ง เอ็ม ยู หนึ่ง นั้นนะคะเรา พบว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือเจอเพศผู้ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบค่ะ แต่ถ้าเกิดเจอตัวเมียปะปนไปในบ่อดินเนี่ยเราก็จะพบว่าเป็นแม่กุ้งที่ตัวใหญ่มีไซส์ที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียปกติก็คือไซส์ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวโลซึ่งจะใหญ่กว่าแม่ปกติมากเนื่องจากเขามีพันธุกรรม ดี เอ็น เอ พันธุกรรมเป็นเพศผู้นะคะแต่เขาก็จะเป็นมีเพศสภาพภายนอกเป็นตัวเมียแต่เป็นตัวเมียแท้คือมีลูกให้ผู้เมียค่ะ คือตอนนี้นะคะที่มองไว้นะคะก็คือถ้า เอ็ม ยู หนึ่ง นะคะได้ได้รับตอบรับจากภาคเกษตรกรดีนะคะนำไปเลี้ยงเป็นกุ้งในบ่อดินปริมาณเยอะนะคะเราก็จะนำร่องโดยการที่เราจะหาพ่อแม่พันธุ์นะคะที่มีคุณภาพนะคะเพื่อให้ได้กุ้งที่โตเร็วแข็งแรงนะคะมาเป็นทางเลือกก็คือเป็น เอ็ม ยู สอง เอ็ม ยู สาม ต่อไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็คืองานวิจัยเนี่ยหลังจากที่ ได้รับ ได้ยื่นจดทรัพย์สินทางปัญญานะคะก็จะมีทางบรรจงฟาร์มนะคะที่มีความสนใจจึงเกิดความร่วมมือทางวิชาการเพื่อที่จะให้มีการต่อยอดงานวิจัยนี้นะคะเกิดขึ้นจริงเพื่อผลิตลูกกุ้งเพศผู้สู่เกษตรกรนะคะก็เราได้มีความร่วมมือกันโดยการที่ส่งแม่กุ้งเนี่ยไปให้ทางบรรจงฟาร์มนะคะผลิตลูกกุ้งและลูกกุ้งที่ได้เนี่ยส่งต่อไปที่ฟาร์มอนุบาลลูกกุ้งนะคะและส่งต่อไปที่บ่อดินเพื่อสู่เกษตรกรในการเลี้ยงขายเป็นกุ้งเนื้อค่ะ ถ้าตอนนี้นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะขยายผลของ เอ็ม ยู หนึ่ง นะคะก็คงจะต้องเอ่อขอความร่วมมือขอเชิญชวนภาคเอกชนนะคะแล้วก็ภาคเอกชนหรือภาครัฐนะคะ เอ่อให้เรามาจับมือร่วมกันแล้วก็ช่วยกันที่จะพัฒนานำ เอ็ม ยู หนึ่ง เนี่ยไปเป็น ไปเป็นกรรมวิธีต้นแบบในการที่เราจะผลิตกุ้งก้ามกรามเพศผู้นะคะให้มีปริมาณเยอะขึ้นเพื่อตอบสนองให้กับเกษตรกรได้อย่างเพียงพอค่ะ ค่ะในส่วนของตัว สารประกอบชีวโมเลกุลนะคะหรือกรรมวิธีการผลิตกุ้งก้ามกรามแปลงเพศนะคะถ้ามีความสนใจนะคะในเรื่องข้อมูลนะคะหรือสนใจที่อยากจะ นำองค์ความรู้นี้นะคะไปไปใช้ในการผลิตลูกกุ้งนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ ดร.สุภตาตรีรัตกูลนะคะ สถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุลค่ะซึ่งอยู่ตาม หน้าเว็บของทางมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งจะมี อีเมล address แจ้งเอาไว้นะคะก็ถ้าเกิดทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ การศึกษาวิจัย และผลงานของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะช่วยตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรให้เกษตรกรมีทางเลือกในการที่ จะเพิ่มผลผลิตของกุ้งเพศผู้นะคะและมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเกียรติและยินดีในนามของ พนักงานมหาวิทยาลัยของมหิดลค่ะที่ทำให้เกษตรกร มีทางเลือกในการเลี้ยงแล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ